สวัสดีค่ะ บูบู You Activities Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตะกร้า Ep3 กันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตระกูลขนมปังและเห็ดคิตตี้กันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็เป็นขนมปังยาวนะคะ เรียกว่าขนมปังยาวค่ะ นี่นะคะก็เป็นยาวๆนะคะ ไม่มีสายห้อยค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมเป็นกลิ่นขนมปังเลยนะคะ ไม่ค่อยสโลว์นะคะนี่ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมปังสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แพ็กเกจก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ ติดหนาแน่นมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะยังไม่มีสายห้อยเหมือนกันค่ะ ก็หอมๆนะคะ กลิ่นอันนี้จะแรงกว่าอันนี้นะคะ กว่าอันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมาดูความสโลว์ของมันเลยค่ะ สโลว์นิดหน่อยนะคะ นุ่มๆค่ะ แต่หน้าตามน่ากินมากเลยนะคะ นี่ อย่างต่อไปนะคะก็เป็นขนมปังสุดท้ายแล้วค่ะที่เราซื้อมาก็จะเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่าเป็นวงกลมแล้วก็มีไส้นะคะ แพ็กเกจก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่รู้สึกว่าน่าจะมี2ชั้นนะคะ เราจะมาแกะกันเลยค่ะ มันขาด มันหลุดนะคะ เราจะยัดไส้เข้าไปให้มันค่ะ รุนแรงไปหน่อย ยัดไส้ก่อน เดี๋ยวมันไม่สวยนะคะ เราต้องยัดไส้มันเข้าไป นี่นะคะก็ได้ยัดไส้เข้าไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราทำหลุดเองค่ะ ก็น่าจะนุ่มๆนะคะ แต่อันนี้นะคะ ตรงยางนี้ค่ะที่เป็นไส้นะคะ มันจะแข็งๆค่ะ เป็นยางนะคะ นี่ นิ่มๆ แข็งๆ ยุ่นๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลยค่ะ ไม่สโลว์เลยนะคะ แต่นิ่มๆมากเลยค่ะ นี่นะคะ แกะไส้ออกมาให้ดูเลยนะคะ นี่ อันนี้เราได้แกะไส้แตงกวาดองกับมะเขือเทศออกมานะคะ ก็รู้สึกว่าด้านในมันก็โบๆนะคะนี่ แล้วก็ ถ้าใครไม่อยากให้มันหลุดนะคะ ก็อย่าไปดึงมันค่ะ ก็จะมา ดูอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเห็ดคิตตี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ซื้อมาเป็นเห็ดค่ะ เห็ดคิตตี้นะคะ มีด้วยกัน5สีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเห็ดนุ่มๆค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสายเหล็กค่ะ แล้วก็ เล่นมันไปแล้วนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกันเลยค่ะ แล้วก็ลองบีบดูก่อนนะคะ นุ่มๆค่ะ แล้วก็สโลว์นิดหน่อยค่ะ นุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวสกุชชี่ขนมปังและเห็ดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สวัสดีค่ะ